โอเค งั้นเราไปเข้าสู่ SP Network กับเว็บไซต์อัจฉริยะกันเลยนะคะ วันนี้เนาะ ทุกท่านก็จะแหวนเชื่อนะคะว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะเอาเว็บไซต์เนี่ยมา หน้าจอแล้วนะคะ ก็ไปโหลดมานะคะในเว็บไซต์ไปเข้า Google หรือว่า Play Store นะคะ โหลดไว้หน้าจอเลยทีเดียว เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะคะ จะได้ไม่เกินเวลาเนาะนะคะ ถ้ารีบได้ก็จะรีบแต่อย่ากระพริบหูกระพริบตานะคะ เดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อนนะ <laughs> นะคะ โอเค ไปกันเลยนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ กับทางบริษัท SP Network ของเรานะคะก็จะมีแบบนี้แล้วก็สามเหลี่ยมนี่แหละนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปอื่นนั่นคือเว็บไซต์ปลอมนะคะเราก็ไปแตะที่ เว็บไซต์เราหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมาตรงนี้ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แรกๆนะคะ ก็จะมีให้เราเข้าสู่ระบบ sign in นะคะ sign into business system ก็คือการเข้าสู่ระบบคุณต้องล็อก ข้อมูลส่วนตัวของเราเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็จะมี username ค่ะ username ก็คือรหัส ของเรานั่นเองก็คือเลข06ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี หมายเลขต่างๆ อีก 4 ตัวข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมี password นะคะ password ตัวนี้ก็คือจะ เป็น password ที่ง่ายๆต่อการเข้าในเว็บไซต์ของเราก็คือหลายๆ คนก็ได้เปลี่ยนเอาเองแล้ว ถ้ามีความรู้หรือว่าเก่งด้านICT เก่งด้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดตามที่เราอยากจะ save ตัวเองนะคะ ไม่มีใครสามารถเข้าได้ถ้าไม่ใช่ตัวเราเองนะ แต่ห้ามลืมนะคะ ก็จะมี username แล้วก็ password แล้วก็ให้คุณล็อกอินเข้าไปนะคะ เห็นคำว่าล็อกอินเนาะแถบสีฟ้านะคะ และก็พอมีเว็บไซต์นะคะ ก็จะมีสามารถเข้าสู่ระบบออนไลน์ได้แบบง่ายดายโดยที่เข้าสู่ทางอะไรคะ ทางไลน์ได้ด้วยเนาะนะคะ ทางไลน์ได้ด้วยนี่ง่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าเว็บไซต์จะเชื่อมต่อกับไลน์นะคะแล้วก็ทุกท่านสามารถดูได้เลยนะคะว่า เว็บไซต์ของเราจะมีเวลาปิดมีเวลาเปิดนะคะ ปิดระบบเวลา 23นาฬิกาถึงตี 3นะคะของทุกวันนะ อันนี้ปิดนะคะ ก็เหมือน ปิดร้านนั่นแหละนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าตรงนี้เราสามารถเข้านะคะก็คือระบบ username แล้วก็password ตัวนี้ แต่วันนี้ครูแหวนขออนุญาตลัด คิว อยากจะเข้าระบบสู่ระบบทาง LINE ดีกว่าเนาะก็ไปแตะ LINE ข้างล่างเลยค่ะแตะหนึ่งครั้งนะคะ ระบบก็จะไปปึ๊บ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 นะคะวันนี้ใช้ Wi-Fi บ้านนะ ก็จะรวดเร็วทันใจนิดนึงนะคะ โอเค มาเข้าสู่หน้าหลักของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ครูแหวนก็ยังไม่มีรูปนะคะ เพราะว่าเว็บไซต์เขาจะจำตอนที่เราเข้ามาครั้งแรก ถ้าเข้าสู่ระบบ LINE แล้วเขาจะดึงเอารูปจาก LINE เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นครูแหวนได้เปลี่ยนรูปของตัวเองเปลี่ยนรูป LINE ก็เลย ระบบจะจำตั้งแต่แรกนะคะ ส่วนต่อไป ระบบก็จะยังไม่อัปเดตนะคะ เดี๋ยวก็คงจะอัปเดตเนาะนะคะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ 100%นะคะ ตรงนี้ไม่เป็นไรเนาะยังไม่ต้องเห็นหน้าสวยๆนะคะไม่เป็นไร ก็จะมีเว็บไซต์ค่ะ ก็เรียนรู้กันเนาะมีคัดลอกลิงก์บ้าง มีเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปนะคะ ซ้ายขวานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือขวานะคะ ทีนี้เรามาดู ขีด3ขีดเราก็สามารถเข้าไปได้นะคะ ขีด3ขีดด้านบนซ้ายมือตัวนี้ ถ้าเราเข้ามาสู่หน้าหลักตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะมีหน้าหลักตรงนี้ด้วยนะคะ หน้าหลักนี่ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือโฮมก็ได้นะคะหรือหน้าหลักตรงนี้ก็จะเข้ามาสู่ระบบตรงนี้เหมือนเดิม แต่ทีนี้วันนี้ครูแหวนจะ มาเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็คือตรงนี้นี่เองนะคะ โอเคเนาะเราไปแตะ1ครั้งนะคะ ระบบก็จะทำการ running นะคะ มาให้เข้าสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ของเราเป็นยังไงกันบ้างคะ สวยมากๆเลย ก็อยากจะเข้ามาเว็บไซต์ อยากจะเข้ามาดูในร้านของเราจริงๆเลยร้านเราสวยมากนะคะ สีทองทองโกลนะคะ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินบลูอย่างเงี้ยนะคะ สีสันสดสวยงาม แล้วก็จะมีเมนูหลากหลายเมนูด้วยกันนะคะ วันนี้ เอาเป็นเมนูแรกๆนะคะเราก็มาดูนะคะ3ชั้นนะคะ ก็คือตรงนี้นี่แหละ ถ้าเห็นขีด3ขีดนี่คือเป็นเมนูที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะ ขีด3ขีด แล้วก็เมนูบอกว่าสมัครฟรีนะคะ แต่ตรงนี้เราไปกดไปแตะยังไม่โอเคนะคะ แล้วก็มีตะกร้านะคะ ตะกร้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ละเมนูเป็นแบบไหนยังไงบ้าง แล้วก็ถ้าเปิดเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ เราก็จะเห็นผู้เยี่ยมชมของเราเท่าไหร่คะ 500 คนสมมุติเนาะเขาจะรันเวย์ให้เราได้อัตโนมัติให้เราได้ดูนะคะ สมัครวันนี้หรือว่า วันนี้เขาก็จะ ให้เราเรนดอมให้เราดูนะคะ ว่าคนที่สมัครวันนี้นะ 50 คน แล้วก็ไอ้ที่กระพริบกระพริบกระพริบอยู่เนี่ยนะคะสีแดงๆเนี่ยสมัครฟรี เห็นคำว่าฟรี โอ้โห รีบคว้าเลยของฟรีนะคะ ต้องไปแตะแล้วก็เราสามารถสมัครให้สมาชิกได้หรือว่าลูกค้าของเราได้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ก็จะมีข้างล่างมีปุ่มกดแชร์เห็นไหมคะ เหมือนเราอยู่ในเว็บไซต์อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห อัจฉริยะขนาดนี้นะคะ กดแชร์ได้ แชร์ คัดลอกลิงก์ก็ได้นะคะ คัดลอกลิงก์เนี่ยไปวางให้เพื่อนให้ใครในไลน์ในกล่องข้อความหรือใน เส้นทางสายทางออนไลน์ทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ ทางเฟซก็ได้นะคะ เอาไปที่เฟซก็ได้หน้าเฟซเอาลิงก์ไปแปะ หรือในเพจเอาไปแปะก็ได้นะคะ แล้วก็ไปที่ไลน์ก็ได้นะคะ โอเคเนาะนะคะ แล้วก็มาดูข้างล่างค่ะ จะเห็นรูปพระเอกของเราวันนี้เห็นไหมคะ ท่านก็โอ้โหอยากจะดูอุ้ยเป็นยังไงนะวิสัยทัศน์ทางการ ทางธุรกิจของบริษัท SP เป็นยังไงก็จะมีพระเอกของเราก็คือท่านประธานสมพงษ์นั่นเองนะคะ ท่านก็จะมีแนวทางแล้วก็การพูดสามารถแตะที่วิดีโอคลิปได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แต่แหวนไม่แตะเนาะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอดี กลัวเวลาไม่ทันนะคะ แล้วก็มาดูว่า SP Network คืออะไรนะคะ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ทราบ หรือว่าอยากจะทราบข้อมูลเล็กๆสั้นๆนะคะ สรุปได้ใจความเราไปดูตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็นะคะมาดูข้อมูลส่งตรงถึงบ้านคืออะไร สามารถแตะเข้าไปดูได้เลยว่า online training คืออะไรเนาะ online training คือแบบไหน เราแตะดูก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่สามารถแตะได้เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ นานา หรือว่าจะเป็นตำแหน่งบอก แจกทอง หรือว่าจะเป็น โฆษณาอะไรก็ได้ค่ะ ที่บริษัท ทำมาเป็นโปรโมทนะคะ ให้เราได้ดูว่าตำแหน่งแบบนี้ S คืออะไร G คืออะไร E คืออะไร หรือว่า D คืออะไรแบบนี้นะคะ นี่คือเป็นเว็บไซต์หรือว่าหน้าร้านของเรานั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ทุกท่านก็คงจะ ได้เห็นแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ ก็เดี๋ยวลืมไปนะเว็บไซต์ที่เป็นสีทองทองตรงนี้เว็บไซต์เป็นแบบไหนยังไงสามารถแชร์ไม่ต้องสต็อกสินค้านะ ตรงนี้ครูแหวนจะยังไม่เข้าไปนะคะ แต่ว่าทุกท่านสามารถกดเข้าไปเรียนรู้ได้เลยเนาะสมัครสมาชิกฟรีตรงนี้ก็ได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู 3 ชั้นตรงนี้ได้เลยเนาะนะคะ ว่า 3 ชั้นตรงนี้คืออะไรแตะ 3 ชั้นค่ะ แหวนจะติดคำว่า 3 ชั้นเนาะ <laughs> 3 ชั้นหรือว่า 3 ขีดนั่นแหละนะคะ ก็จะมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างเอ่ย มี สื่อออนไลน์ ผลิตภัณฑ์ แผนธุรกิจหรือเป็นคู่มือ SP นะคะ เกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับเราด้วยนะคะมาดูกันเมนูแรกนะคะ สื่อออนไลน์คืออะไรเรามาดูกันเนาะสื่อออนไลน์ไปแตะ1ครั้ง แตะขึ้นมาก็จะมีแถบสีขาวๆนะคะ ก็จะไปที่ เขาก็จะขึ้นมาว่า OPP Live นะคะ ก็คือนี่แหละเวลาเราประชุมเขาก็จะ running อัตโนมัติเลยนะคะ เราสามารถเข้าไปแตะนี่เราอยากจะเข้าห้อง OPP เข้าห้องประชุมใช่ไหมเข้ามาแล้วเป็นยังไงเนาะนะคะ เป็นห้องประชุมออนไลน์ค่ะ ก็จะบอกอะไรเราคะ บอก ID Zoom ค่ะ โอ้ย sorry นะคะ ขอโทษนะคะบอก ID Zoom ของเราID Zoom ก็คือรหัสเข้าห้องประชุมนั่นเองนะคะ หรือถ้าใครที่ยังไม่เป็นนะ ผู้นำก็คนที่ไป ติดต่อกับเพื่อนๆก็ต้องสอนเพื่อนๆด้วยนะคะหรือจะเป็น password ให้กด 9 แล้วก็สามารถทำอะไรคะเข้ามาสู่ห้องประชุมเข้ามานั่งแบบนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหม มันดีมากเลยนะคะ โอเคนี่คือห้องประชุมออนไลน์ของเราเนาะต่อไปเราก็ไปดูที่ไปแตะที่3ขีดเหมือนเดิมนะคะไปดูที่เมนูที่2ค่ะมีคอร์สเรียนด้วยเหรออู้มีคอร์สเรียนด้วยดีจังเลยเนาะนะคะบริษัทนี้อ่ะไปแตะเลยนะคะไปดูกันว่ามีคอร์สเรียนอะไรบ้างนะคะสื่อเรียนรู้ว้าวมีตรงนี้ด้วยนะคะมีนี่การสร้างอะไรทุกคนทุกท่านในนี้แหวนคิดว่าสร้างมาหมดแล้วแล้วทุกคนก็เก่งมากด้วยนะคะมี เขาเรียกว่ามีร้านค้าเป็นของตัวเองก็คือการสร้างแฟนเพจนั่นเองหรือว่าเรียกง่ายว่าเพจ Facebook นะคะ เราก็สามารถคลิกเข้าห้องเรียนถ้ามีเวลาที่ทางบริษัทกำหนดนะคะว่าเรียนเวลาเท่านี้ถึงเท่านี้เราสามารถคลิกเข้าไปนะคะเขาก็จะให้เรา running เข้าไปสู่ห้องซูมนะคะ มีอะไรบ้างอ่ะมีตอบแชทบอทนะคะเวลาเนี่ยเราเข้ามาซื้อของสามารถ ถ้า ตรงนี้สามารถทำงานแทนเราได้เลยนะคะเหมือนเราไป กดซื้อของตามเพจต่างๆแล้วมันตอบปิ้งกลับมาใช่ไหมคะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณอุไรวรรณคุณครูคุณสวัสดีค่ะต้องการผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ SPD ราคาเท่านี้หรืออะไรเนี่ยเราจะสามารถตอบได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องไปคอยต้องไปจ้องโทรศัพท์ตอบ ลูกค้านะคะสามารถกดเข้าห้องเรียนรู้ได้เลยเนาะมีอะไรอีกคะห้องเรียนของเราการสร้างอะไรคะตอบแชทบอท ตอบรับข้อความอัตโนมัติตรงนี้อันนี้ใช้กับ LINE หรือว่าใช้กับ LINE OA ก็ได้นะคะตรงนี้เราสามารถเข้าไปเรียนรู้เดี๋ยวจะมีห้องเรียนนะคะให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันตัว L คืออะไรตัว L คือ LINE OA นะคะการสร้าง LINE OA มีใครยังไม่รู้การสร้าง LINE OA บ้างเอ่ยยกมือขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันเนาะ LINE OA ก็คือ LINE Official Account นะคะก็คือเกี่ยวกับการตอบแชทอัตโนมัติเมื่อลูกค้าซื้อของหรือว่ากดลิงก์กดเว็บไซต์ของเราลงไปเนาะนะคะ มีอะไรอีกโอ้ยมีร้านที่แบบ ส่วนตัวของเรามากเลยนะคะ Line My Shop นี่เองนะคะครูแหวนก็จะชอบโพสต์ขายสินค้าใน Line My Shop นะคะเพราะว่า Line My Shop เนี่ยสามารถ ทุกอย่างเสร็จทุกขั้นตอนเลยนะคะเป็นร้านของเรานะคะแล้วก็มีห้องเรียนด้วยเนาะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้เราสามารถไปเรียนรู้ในคอร์สออนไลน์ของเราต่อไปค่ะมาแตะที่3ชั้นอีกแล้วก็ ที่เหลือนะคะไปอัปเดตแต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่อัปเดตเนาะนะคะ ต่อไปค่ะมาดูที่ผลิตภัณฑ์อยากดูผลิตภัณฑ์ของบริษัทนี้มีอะไรนะผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะไปแตะที่ผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็จะมานี่สินค้า products ของเรานะคะ SP Sesame Oil ราคาเท่าไหร่ นะคะ ถ้าเป็นสมาชิกราคาก็จะ เท่านี้เท่านี้นะคะ ก็จะมีราคาให้เราได้เห็นนะคะ ถ้าไม่เป็นก็จะราคาเท่านี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้กี่คะแนนน่ะ ได้กี่ PV เราสามารถดูได้เลยนะคะ มีอะไรอีก SP Coffee นะคะ Coffee กาแฟของเราเนี่ยนางเอกประจำบริษัทเลยนะคะราคาเท่านี้นะ นี่ยังไม่เป็นสมาชิกใช่ไหม คุณต้องซื้อราคาเท่านี้แล้วบวกค่าขนส่งไปนะคะ ได้กี่คะแนนล่ะนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะก็จะมีแบบนี้เหล่านี้นะคะ PS Chlorophyll นะ ราคา 2,000 บาทนะ หรือว่าจะเป็นคาวตองนะสบู่ หรือจะเป็น SPD แล้วก็จะเป็นสบู่มะขาม ก็ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้จะเป็นรายการหรือผลิตภัณฑ์หรือ Products ของบริษัท SP ของเรานะคะ นี่คือถ้าอยากดูเราต้องดูที่ผลิตภัณฑ์นะคะ ไปแตะที่ 3 ขีดอีกนะคะ แตะอีก ขออภัยค่ะ มาดูทีนี้แผนธุรกิจมีอะไรบ้าง แผนธุรกิจเราอยากจะดูช่องนี้ใช่ไหมคะ แผนธุรกิจแตะเลยค่ะ ไปกดได้เลย มันไม่กัดมือนะคะ ใครกัดมือมาบอกครูแหวนนะคะ ครูแหวนจะใช้ไม้ตีเลยนะคะ ถ้ากัดมือนะ สามารถแตะดูได้ทุกเมนูนะคะ เรามาดูการตรวจสอบรายได้ สามารถตรวจสอบรายได้ด้วยเหรอ ได้สิคะ ไปตรวจสอบรายได้ นี่เห็นไหม บริษัทจะ save มากๆเลย แล้วเว็บไซต์จะ save ข้อมูลของเรา ไม่มีใครสามารถเข้าไปล้วงลับตับแตกใน เว็บไซต์ของเราใน เขาเรียกว่าในข้อมูลส่วนตัวของเราได้ ในระบบของเราได้ อันนี้ถ้าครูแหวนอยากดูนะคะครูแหวนต้องใส่เหมือนเราเข้า sign in ตั้งแต่แรกนะคะ เหมือนเราลงทะเบียนตั้งแต่แรกเนาะ อันนี้โอเคนะคะ อันนี้ไม่อธิบายต่อนะคะ ทุกท่านรู้กันเนาะนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะมาดูนะคะ แผนธุรกิจ อุ๊ย ไปแตะที่แผนธุรกิจเป็นแบบไหนนะ ฉันอยากรู้จังเลยนะคะ ว่าเป็นแบบไหน เราก็สามารถมาแตะที่แผนธุรกิจได้นะคะ ว่าบริษัทเป็นยังไงนะ โลโก้สวยงามมากๆเลย การเป็นสมาชิกต้องเป็นแบบไหนบ้าง มีกี่รูปแบบนะคะ มีอยู่2รูปแบบ แบบไหนบ้าง แบบ1แบบ2นะคะ หรือว่าการสมัครสิทธิพิเศษต้องใช้อะไรยังไงนะคะ แล้วก็รายได้จะเป็นแบบไหน สินค้าแต่ละตัวสามารถทำ dropship ได้ก็คือสามารถบอกได้เลยนะคะว่านี่แน่สินค้าชิ้นนี้นะ ราคาเท่านี้นะ ชิ้นที่2 ชิ้นที่3 ชิ้นที่4เรื่อยๆนะคะ แล้วก็รายได้มีแบบไหนบ้าง สามารถเรียนรู้ได้นะคะ แล้วก็อ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจง่ายๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับตำแหน่งเกี่ยวกับการรับรายได้ มีข้อสรุปเหมือนที่โค้ชโจสรุปเมื่อกี้นี้นะคะ โอเคเนาะ ไปนี่คือแผนธุรกิจนะคะอัปเดตกว่าจะไม่แตะนะคะ ทีนี้เรามาดูคู่มือค่ะ เมนูที่บอกว่าคู่มือ คู่มือธุรกิจเนาะเวลาด้วยนะคะ <laughs> กลัวไม่ทัน คู่มือ SP นะคะ การลงคะแนนลงยังไง ไม่เข้าใจเลย ลงคะแนนลงยังไงเนาะนี่นะ เข้าไปแตะดูได้ แต่ว่าการลงคะแนนก็จะยังไม่อัปเดตนะคะ ก็จะยังเป็นตัวนี้อยู่เนาะนะคะ ตัวหน้าแรกๆของเราอยู่ แล้วก็การแลก Uni Level นะคะ เป็นแบบไหน การแลกสินค้าฟรีง่ายๆของฟรีนะคะ โดยที่เรามีจำนวนของคะแนนหรือว่ายอดเงินหรือUni Level ที่สูงสามารถแลกของฟรีได้เหมือนที่เราเคยเรียนรู้ที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เรามาดูการสั่งซื้อโอ้มีการสั่งซื้อด้วย ถ้าใครท่านใดที่อยากจะสั่งซื้อสามารถมาที่เมนูตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคู่มือเขาบอกละเอียดทุกอย่างอยู่แล้วเนาะ การสั่งซื้อได้นะคะ หรือเราจะสั่งซื้อ อีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ในเว็บไซต์ในตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ ในการสั่งซื้อตรงนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรา ทีนี้เมนูสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับเราตัวนี้ปุ๊บ เรามาดูว่า เว็บไซต์นี้เกิดจากใคร บริษัทเป็นแบบไหน มีที่ตั้งความน่าเชื่อถือเป็นแบบไหน เรามาดูเขาก็จะมี 3 เมนูให้เราเป็นแถบสีขาวขึ้นมาให้เราได้ศึกษา อยากจะเห็นหน้าตา อุ้ย แบบนี้นะ มีผู้บริหารมีที่ตั้งด้วยนะคะ เราก็ไปแตะตรงผู้บริหารนะคะ ก็จะขึ้นพระเอกเรา3คนขึ้นมานะคะ มีแต่คนหน้าตาหล่อเหลาเอาการทั้งนั้นเลย ท่านแรกก็ท่านโสพลชัยด้วงนะคะ ท่านที่2นี่ท่านนี้เราเห็นประจำทุกวันชอบยิ้มหวานนะคะ คนนี้ก็จะเป็นท่านสมพงษ์วิเชียรสารท่านก็บริหารประจำบริษัทอยู่แล้วนะคะ คนนี้นะคะอีกหนึ่งท่านก็คือท่านสายชนสุทัศนเลิศนะคะ ท่านนี้ก็หล่อไม่แพ้นะคะ ส่วนท่านสุดท้ายอันนี้ยิ่งหล่อนะคะ ดร.ราวุฒิ สัตยากวีนะคะ ท่านก็เป็นที่ปรึกษาทางด้านผลิตภัณฑ์ของบริษัทเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห อันนี้ท่านผู้บริหารนะคะ ต่อไป เห็นหน้าเห็นตาผู้ที่ก่อตั้งบริษัทแล้ว เราก็มาดูที่ตั้ง เอ๊ะ อยากรู้ว่าที่ตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่จังหวัดอะไร อยู่ขอนแก่นมีไหม ขอนแก่นไม่มีนะคะ ต้องอยู่ที่บริษัท SP Network สำนักงานใหญ่เห็นไหมคะ สำนักงานใหญ่เนาะ นี่อยู่ที่ ตรงไหน พิษณุโลกเลยค่ะ มี GPS นำทาง มี เขาเรียกว่าจานดาวเทียม <laughs> จับให้อย่างดี ถ้าใครไปไม่ถูก สามารถใช้ GPS สามารถใช้Random อะไรต่างๆนานาเข้าไปดูได้เลยนะคะ ในแผนที่ได้เลยเนาะนะคะ ก็จะเป็น ที่ตั้งขนาดใหญ่ โอเคนะคะ ก็ นี่คือทั้งหมดทั้งสิ้น และก็ ในตะกร้านี้นะคะ ตะกร้าด้านขวามือลืมบอกไปนะคะ ด้านขวามือลองกดดูซิกดได้ไหมนะคะ เดี๋ยวนะ อุ้ย ขออภัยค่ะ ขออภัยนะ <laughs> หลุดไปนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ <laughs> สักครู่นะคะ มือนี่ซนมากๆเลย มือไวนะคะ มือไวใจก็ไม่ได้ง่ายนะคะดูเอาใหม่นะคะ ก็ขอจะจบแล้วแหละนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ พอดีตื่นเต้นไปหน่อยนะคะ ทุกคน <laughs> ทีนี้มาแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ถ้าช้านะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าโอเค ถือว่าวันนี้เราก็ เรียนรู้โดยการ ใช้ เว็บไซต์นะคะ เรียนรู้โดยการใช้เว็บไซต์ที่ทุกท่าน ควรที่จะ ศึกษา รับรองนะคะ เว็บไซต์ของเราง่ายสะดวกแล้วก็ ขอเพียงแค่ทุกท่านเข้าไปศึกษาแล้วก็เข้าไปดูนะคะว่า วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร เราจะศึกษาเรื่องอะไร แล้วก็เราอยากจะดูข้อมูลอันไหนบ้างนะคะ อยากจะสั่งซื้อวันนี้ไม่ขออนุญาต สั่งซื้อให้ทุกท่านดูนะคะ เพราะว่ายังไม่มีการสั่งซื้อเนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเว็บไซต์เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ